สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านมาอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตมาส่งต่อให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่รักน้องและท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ประกาศแล้วรางวัลศิลปินชายที่ชื่นชอบงานประจำปีทั่วไทยทางงานประจำปีทั่วไทยมีโพสต์ล่าสุดวันนี้สามกุมภาพันธ์มีข้อความว่าเพจงานประจำปีทั่วไทยขอมอบเกียรติบัตรฉบับนี้เพื่อแสดงว่าไรอัลกาจบัณฑิตเป็นผู้ได้รับคัดเลือกศิลปินชื่นชอบชายอันดับที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นที่ศรัทธาสืบต่อไปให้ไว้ณวันที่สามกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลังจากนั้นน้องไรอัลมีโพสต์ขอบคุณดังนี้ขอบคุณรางวัลศิลปินชายชื่นชอบอันดับหนึ่งจากงานประจำปีทั่วไทยขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตขอบคุณครอบครัวใหญ่ของผมขอบคุณลมใต้ปีกรักทุกคนนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับลูกชายแห่งชาติที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ได้รับเป็นรางวัลที่สองแล้วนะครับหลังจากที่ได้รับรางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมจากสนุกมาเมื่อเร็วๆนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ